พาคุณผู้ชมไปดูการจับมือครั้งสำคัญครับระหว่าง JTS กับ KT นะครับที่ล่าสุดได้ประกาศความร่วมมือพัฒนาแพลตฟอร์ม Generative AI สำหรับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยตั้งเป้าหมายสมาชิกผู้ใช้บริการในช่วงเริ่มต้น 10 ล้านรายครับ บริษัท จัสมิน เทคโนโลยี โซลูชั่น จำกัดมหาชนหรือ JTS ร่วมกับ KT Corporation หรือ KT ได้ลงนามบันทึกความเข้าใจ MOU ผนึกกำลังพัฒนาและสร้างสรรค์แพลตฟอร์ม Generative AI เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในปัจจุบัน โดยทั้งสองบริษัทจะร่วมกันวางแผนกำหนดโรดแมพธุรกิจใหม่ ตั้งเป้าเปิดตัวในไทยเป็นแห่งแรกในปี 2567 ก่อนขยายการให้บริการทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งนี้ JTS ตั้งเป้าหมายสมาชิกผู้ใช้บริการจากจุดเริ่มต้นจนถึง 5 ปีข้างหน้า ไว้ที่จำนวน 10 ล้านราย และตั้งเป้าหมายรายได้ไว้ที่ 1,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อปี คุณซังโดรีกรรมการผู้จัดการของ JTS กล่าวว่าความร่วมมือระหว่าง JTS กับ KT ในครั้งนี้ ถือเป็นก้าวสำคัญบนเส้นทางสู่การเป็นผู้นำในอุตสาหกรรม AI ความเชี่ยวชาญของ KT บวกกับประสบการณ์ของ Jazztel ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ในเวทีของภูมิภาคนี้ทำให้เรามีความมั่นใจว่าจะสามารถนำเสนอโซลูชัน AI ที่โดดเด่นและไม่มีใครเหมือนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างแน่นอน